เป็นแนว spinous process นะครับ พวกนี้กล้ามเนื้อมันคุมอยู่ เห็นไหมกล้ามเนื้อมันคุมอยู่สองข้าง ทีนี้พอเราได้ facet joint ตรงนี้ตอนนี้จับที่ spinous process ของ C2 พอ C2 เสร็จนะอาจารย์ก็ขยับ
อืม
เข้ามาเนี่ยนะ ขยับเข้ามาตรงนี้มีกล้ามเนื้อบังอยู่ช่างมัน นะ ตรงนี้นะ C2 นะ นี่ขยับนี่อยู่ข้างๆนี้ ตรงนี้กล้ามเนื้อคละนั่นอยู่อาจารย์จะกดเข้าไปเจ็บไหม
ตึงค่ะ
ตึงๆแล้ว
กลางบ้านแล้วเหรออาจารย์
ยังเจ็บนะ แค่นี้เจ็บยัง
เจ็บแล้วค่ะ
โอ้โห แค่หน้าบ้านเนี่ยไปละ นะเท่าไหร่
2
2แล้วถ้าเข้าไปอีก
3
3เข้าไปอีก กลางละ
4ค่ะ
เห็นไหมมีละจอยเลย นะขยับเข้าไป
อันนี้เจ็บ
อันนี้เจ็บแล้วเห็นไหมเจ็บกว่าอีก
เจ็บกว่า
4 3 ลากมา เจ็บไหม เจ็บไหม
3
3เลยโอ้4ถ้าเราชำนาญเราก็ขยับไปด้านข้างเลยก็ได้
3แล้วค่ะ
โอ้โหไปอีกแล้ว ทุกจอยเลยครับ ข้างนี้นะดูข้างนี้ นะเราจะแหวกเนื้อเข้าไป
ได้แล้วค่ะ
นะเอาละเจ็บแล้วเท่าไหร่
3ค่ะ
3เลยวาย ถอยดีกว่า ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่าใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยนี่
เอาค่ะ
เจ็บไหม
3ค่ะ
หมดแล้ว ทุกจอยเลยครับ พวกนี้จึงโครนิกเรื้อรัง
4แล้วค่ะ
ไปถึงเส้นตรง
ไปหมดเลย
4 แล้ว
ข้างนั้นเลยนะ
เสียวหมดเลยนี่
เจ็บ
หมดเลย นะฮะ
เส้นกระดูกนี่คือมาตรงนี้
ไม่ใช่มันข้อจอยตรง
จากตรงนี้ตรงข้อตรงข้างล่าง
ไปไล่ไปเลยไง2 เดี๋ยวเวลาข้อตรงนี้เขาจะเรียกว่าอย่างเรากดตรง
สุดแค่ตรงนี้
C2 ก็2 3 3 4 4 5 เรียกเป็นคู่คู่ มันเป็นจอยระหว่างคู่ไหนกับคู่ไหน เข้าใจปะ อ่ะเดี๋ยวพวกเราไปฝึกกันไปตรวจกัน